ជំរាបសួរ part number นี้เลยนะ N1WZ 17K 707C เลยนะ นี่ กระจกเลยเนี่ย Raptor เลยเนี่ย นี่เป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ อันนี้เป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็ part นี้เลย N1WZ 1768 TVV นะ นี่ 12 เลยนะ ต่อไปเป็น part นี้เลย N1WZ 7442 TA 42H 12 T45 เลยนะ ต่อไปเป็น part นี้เลย N1WZ 994 T 170A นะ 20 เลยนะนี่ ทั้งหมด 20 เลย อันนี้ สินค้ามาแล้วเนี่ย ครบเลยนะ